เมื่อหมอทอดพูดกับหมอมิ้น
อยากโดน yes ตูดใช่ไหมล่ะ
พูดอย่างนี้ได้ไง
เดี๋ยวเขาพูดเดี๋ยวเขาพูด
เธอลองไปกับฉันอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่วันเดย์ อยากโดน yes อุ้ย
อะไรนะ
อะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หลุดอะทอสเองหลุดอะทอส
ไม่
เป็นคนอย่างนี้หรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่คือตอนจะพบกับพี่มิ้นในดีซีแล้วทีเนี้ยวอมันค้าง
โอ้ทอสโอ้โห
เอา
ไอ้ทอสขอโทษ
ชัดเลย
ไอ้
เกิดอะไร
ขอ replay
ไอ้
หลุดไม่เท่าไหร่แต่สนใจอยากรู้แค่ว่าแบบอยากโดนใคร
ไอ้เหี้ยหลุดไม่เท่าไหร่กูโดนเลย ไม่จะพูดกับพี่มิน จะกวนพี่เขาจะกวนพี่เขา
อะไรอ่ะ
พี่มินบอกเขาไปสิว่าผมพูดว่าอะไรใน
ส่งเขาหน่อยส่งเขาหน่อยสงสาร
ดีซีอ่ะ
อะไรวะ ไม่พี่ไม่อยู่จอด้วยประเด็นอ่ะ
ไม่มีพยาน
ไอ้เหี้ย
อย่างลั่นเลย
ทอส
เมื่อกี้ทอพูดว่าอะไรนะ
ทำพูดว่าอะไรวะ
ทอสมันบอกอยากโดนเยส
เกินไปไหม
เขาทำไมเนี่ย
และทอสก็เปิดเผยความจริงออกมา
ทอดเกินไปไหม
กู
แล้วอยู่กับพี่มิ้นสองคนงั้นแบบนี้ก็แสดงว่า
ไม่ใช่แล้ว
โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่ภาพลักษณ์ผม
ทอสโอ้โหไม่น่าเลย
ผมจะพูดว่าอยากโดน yes ตูใช่ไหมล่ะ
ลั่นออกมาเองแล้วนะว่าอยู่กับพี่มิ้นกันสองคนน่ะ
พี่จอด
โอ้ยเหี้ยภาพลักษณ์กู
ภาพพจน์ไปหมดแล้ว
พี่อยู่พี่
แล้วคือพี่หน้าจอแล้วตอนแรกพี่ก็พูดเงี้ยเอ้ยยังไม่พูดอย่างนั้น
จริงแล้วไม่ได้นี้
ไม่แล้วมันจะขำตั้งแต่ตอนที่มันบอกว่าอยากโดนแล้วมันก็หายไปพักนึงนะประมาณแบบเสี้ยววิอ่ะแล้วมันก็พูดต่อ
คนนี้เขาเป็นอะไรครับ
ไอ้เอ้ยแม่งวอลพักตอน
กลางวอลแล้วสถานการณ์คือกำลังเงียบอ่ะในวอล
หมอครับ
เสียงคือชัดแบบชัดมาก
ไม่คือตอนแรก
ดีอะ
ตอนแรก อยากโดน yes ตูดใช่ไหมล่ะ